แตกอารมณ์แปรปรวนเก็บอาการไม่อยู่
ครับ
นี่คือพฤติกรรมที่คุณทักษิณแสดงออกมา
เหมือนกับว่าเขาคิดว่าเขาน่าจะโอเคแล้วทุกอย่างน่าจะปลอดโปร่งโล่งสบายแล้ว อย่างนั้นหรือเปล่าแต่กลับมีคนไปร้องเรื่องชั้น14เนี่ยคุณหมอ
คือต้องยอมรับว่าคุณทักษิณเองเขาก็เป็นคนที่เหิมเกริมในอำนาจของตัวเองอยู่แล้ว
อ่าใช่
ขนาดไม่ได้อยู่ในประเทศไทยจำได้ไหมตอนที่ มีการชุมนุมคนเสื้อแดง
ครับ
คือบางครั้งคำพูดเขาเหิมเกริมขณะเดียวกันเขาพูดแล้วเขาลืมตัวเองอ่ะเอาง่ายๆง่ายที่สุดที่ พูดซ้ำอยู่เรื่อยๆว่าจะกลับมาเลี้ยงหลาน
อ่า
คุณพูดอยู่เรื่อยโอ้โหกลับมาเลี้ยงหลานนี่พูดอยู่เรื่อยนะอายุมากแล้วแก่แล้ว75แล้วจะกลับมาเลี้ยงหลานแล้วเป็นยังไงวันนี้
ครับ ครับ
ไม่รู้หลานอยู่ที่ไหนนะตัวเองอยู่ที่ไหน
อยู่เชียงใหม่มั้ง <chuckles>
ตัวเองก็ไปตลอดอยู่เนี่ยเดี๋ยวไปจังหวัดอุดรไป อุบลไปเชียงใหม่อะไรแล้วแต่ คือ ก็นี่คือพฤติกรรมของคนนี่คือนิสัยคนแต่ผมให้สังเกตนิดหนึ่ง จุดถ้า ไอ้เยาวชนที่เขาประสบการณ์น้อยๆไปชู3นิ้วมองว่าปัญหาเกิดจากสถาบันเบื้องบน
ครับ
จำได้ไหมเขาเคยคิดจะ
จำได้ฮะ
ยกเลิก112อะไรก็ว่าไป
อา
วันนี้ก็ดีอย่างทำให้คนได้มีสติเฮ้ยเห็นไหมปัญหาเจ็บนักการเมือง
เออ
ประเทศเกิดจากนักการเมืองสถาบันเบื้องสูงท่านก็
ไม่ได้เกี่ยวเลย
เป็นไม่ได้เกี่ยวเลยนะ คือมันก็ดีอย่างที่คุณทำนี้ทำให้กลับมารีคอลดูว่าประเทศที่มันจมปลักที่สร้างปัญหาอยู่เรื่อยๆมันเกิดจากนักการเมืองที่มีพฤติกรรมแบบที่เห็นเนี่ย
ครับ เออซึ่งมันก็วนไปวนมาก็มีอยู่ไม่กี่คนนะฮะเท่าที่รู้เนี่ย
ก็วนไปวนมาจริงๆถ้าคนที่คุณมีจริยธรรมสักนิดหนึ่งเมื่อตั้งเต็มร้อยนะผมว่าบ้านมันก็ไปต่อได้
ครับ
วันที่เขาวนอยู่ตรงเนี้ย แต่ผมมีข้อสังเกตนะ หลายๆเรื่องผมจดคำพูดที่สำคัญสำคัญของเขานะ
ครับ
ผมอ่านให้ฟังสั้นๆแล้วกันอย่างเช่น
เอาเชื่อเลยฮะ
โอเคเมื่อกี้เราพูดแล้วคิงเล่นหาหาก็เล่นคิงอันนี้เราคุยกันไปแล้ว
อา
หรือแม้แต่พูดถึงเรื่อง พวกไม่มีอาชีพแต่ร่ำรวยมีที่ริมทะเล
อา ใครครับ
แสดงว่าผมก็ไม่รู้ว่าใครนะ
ยืนอยู่ข้างๆนั่นแหละครับ
แต่ผมก็
<chuckles>
แต่ผมคิดในใจอย่างนี้เฮ้ยคุณไม่สำนึกพวกคุณเองบ้างเลยเหรอคุณมีอาชีพแต่คุณเป็นสัมปทานผูกขาดและดันมาทุจริตอีก
อา <chuckles>
คือโอเคถ้าคุณคิดว่าไม่มีอาชีพแต่ร่ำรวยมีที่ริมทะเลคุณก็จัดการสิ วันนี้ลูกสาวคุณเป็นนายก
ลูกสาวก็เป็นรัฐบาลนะเออ
คุณเป็นรัฐบาลนะคุณมีอำนาจเต็มคุณทำไมไม่ตรวจสอบเลยทำไมจัดการอำนาจอยู่ในมือทำไมไม่จัดการ
ครับ
หรือว่าจะเอาเรื่องนี้มาต่อรอง แต่ในมุมกลับกันผมว่า นอกจากคุณไม่จัดการอ่ะแต่ไอ้พวกบางประเภทเนี่ยมีอาชีพแต่เสือกโกงผมใช้คำแรงนะเสือกโกง
เออ อา
แล้วโกงหลายรอบโกงซ้ำแล้วซ้ำอีกโกงหลายรอบ
ครับ
ไอ้ตรงเนี้ยผมแถมนิดหนึ่ง ผมเห็น IO ของฝ่ายรัฐบาลพยายามจะปกป้องว่าคุณทักษิณเนี่ย เพราะเป็นผลพวงการรัฐประหาร ถ้าไม่มีการรัฐประหาร
อ๋อ
สังเกตไหมเขาจะพูดอยู่เรื่อย
พูดวนๆไปวนมา
ๆวนไปวนมาผมเห็นมีนักวิชาการคนหนึ่งที่อ้างมาจากอังกฤษหรืออะไรเนี่ยเห็นออกทีวียุคที่ผ่านมาเมื่อไม่นานแต่ช่วงนี้เห็นเงียบไปนะ
ครับ
จะอ้างเรื่องรัฐประหารอยู่เรื่อย ผมถามสามัญสำนึกอ่ะ คนไปให้พม่ากู้เงินประเทศตัวเองในดอกเบี้ยถูกแล้วเอาภาษีประชาชนไปจ่าย แล้วให้ไปซื้อของของตัวเองมันโกงไหมล่ะ แปลสัญญาสัมปทานทำให้ตัวเองไม่ต้องจ่ายรัฐ
โถคุณหมอ
จ่ายรัฐน้อยลงมันโกงไหมล่ะ
โกงแม้กระทั่งวันขึ้นปีใหม่อะนับประสาอะไร
เออใช่ไหมฮะ
<chuckles>
งั้น ไอ้เรื่องรัฐประหารหรือไม่รัฐประหารเนี่ยผมว่า คุณต้องกลับมาที่พื้นว่ามันโกงไหมคนพวกนี้โกงไหม
เออครับ
ไม่ว่าสังคมจะปกครองด้วยประเทศประชาธิปไตยหรือประเทศเผด็จการไอ้พวกโกงเขาจัดการหมด
ครับ
หรือว่าคุณคิดว่าถ้าเป็นประชาธิปไตยแล้วไอ้พวกโกงนี่ไม่เป็นไรเพราะวิ่งเต้นได้เหรอ อันนี้คือเวลาผมฟังพวกนี้พูดผมก็มีมุมคิดค้าน แล้วก็เรามาดูมันมีประเด็นที่เขาดูคงจะเจ็บแค้นที่บอกเลี้ยงข้าวมันอิ่มไปมันขอบคุณพอไม่เลี้ยงมันกัด
อ๋อ อาๆครับๆๆต้องเลี้ยงมันทุกมื้ออะอา
แต่ตรงนี้ผมให้เครดิตคุณจตุพรนะเขาตอบโต้เขาไปแล้ว ก็อย่างที่ว่าเอ้ย คุณแน่ใจเลยที่เขากัดคุณน่ะที่เขาสู้กับคุณน่ะเพราะว่าคุณไม่ได้เลี้ยงข้าวเขา ผมไม่เชื่อนะ เพราะเขาสามารถยืนด้วยตัวเขาได้แต่ปัญหาพฤติกรรมทำชั่วเอง
เออ
การกระทำที่คุณไม่เคารพกฎหมายเอาแค่คุณบอกคุณจะกลับบ้านคุณกลับมาเลี้ยงหลาน มี พระบรมราชโองการพระราชทานอภัยลดโทษจาก8 ปีเหลือ1 ปี
ครับ
ถ้าคุณมีสำนึกที่โอเคหน่อยผมว่าก็จะไม่มีปัญหานะ
เออ
แต่อันนี้คนเชื่อว่าคุณไม่ติดคุกคนสงสัยว่าคุณไม่ยอมติดคุก งั้นการที่เข้ามาสู้กับคุณเนี่ยไม่ได้มีผลประโยชน์อย่างพวกเราหลายคนที่ออกมาไม่ได้มีผลประโยชน์ใดๆแต่ผมดีอย่างนะเขาไม่กล้ามาแขวะอะไรผมเพราะมันไม่มีอะไรมาแขวะ
คุณหมอมี IO เขาบอกว่าคนเหล่าเนี้ยเป็นเพราะว่าอิจฉาที่ทักษิณเนี่ยรวยถึงได้ออกมา <chuckles>
<laughs> ผมเห็นอยู่เหมือนกันเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ใช่ไหม
รู้สึก IO คนนี้ก็ยอมรับว่าเขามีผลประโยชน์ไม่รู้อาจจะได้ค่าจ้างหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
อา
แต่ทำไมผมจะไปอิจฉาคุณคนอื่นรวยคุณเยอะแยะ คนรวยที่เขาวางตัวดีๆก็เยอะแยะ แต่ไอ้คนรวยเหิมเกริมลืมทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
เดี๋ยวลืมเดี๋ยวจำได้ที่บ่งบอกว่าที่น่าเจ็บแค้นจริงๆก็คือพวกคนเสื้อแดงที่ไปต่อสู้
อ๋อ
บางคนเสียชีวิตนะ
ใช่ๆๆบางคนยังไม่ได้ออกจากเรือนจำเลยนะครับ
เสียชีวิตเป็นหลายรายนะ คุกก็ ใช่บางคนยังไม่ได้ออกจากเรือนจำติดคุกไปหลายราย แล้ว วันหนึ่งตอนที่คุณอยู่ดูไบคุณบอกว่าวันนี้พี่น้องเสื้อแดงพายเรือมาส่งผมแล้ว
อ๋อ
ผมจะเดินขึ้นเขา ไม่ต้องแบกเรือตามผมไปเฮ้ยคุณลืมบุญคุณคนเลยเหรออะไร
เออครับ
งั้นหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาทำเนี่ยมันสะท้อนถึงวิธีคิดของคนมันเอาแต่ได้
เอออะไรได้ประโยชน์เอาหมด
ใช่หรือแม้แต่ที่เขาไปพูดว่า ใครจะยกบ้านให้เมียอะไรใครจะยกบ้านยกเมียให้เพื่อนผมคิดว่าเรื่องนี้น่าจะหมายถึง MOU ผมคิดว่าเขาคงมีความกดดันอยู่เหมือนกัน
อ๋อ ครับ
เพราะก็มีประเด็นที่เขาไปพูดบนเวทีที่เชียงใหม่ผมจำไม่ได้เพราะเขาพูดหลายครั้งแต่ประโยคที่บอกว่าใครจะยกบ้านยกเมียให้เพื่อนคงน่าจะหมายถึง MOU 44